คุณผู้ชมต่อกันที่สถาบันวิชาการป้องกันประเทศนะคะจัดกิจกรรมเสริมสร้างจิตสำนึกรักชาติและเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไทยให้แก่กำลังพลกว่า สองร้อย นายมุ่งเน้นการสืบสานพระราชกรณียกิจและอุดมการณ์เพื่อสถาบันหลักของชาติโดยได้รับเกียรติจากวิทยากรจิตอาสาพระราชทานมาร่วมถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้เข้าร่วมรับฟังค่ะ โดยสถาบันจิตวิทยาความมั่นคงสถาบันวิชาการป้องกันประเทศหรือสทป.จัดกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมบรรยายพิเศษเรื่องการเสริมสร้างจิตสำนึกและการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาณห้องประชุม สี่สองหนึ่ง โดยมีเสนาธิการสถาบันวิชาการป้องกันประเทศเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างความรู้จิตสำนึกรักชาติให้แก่ผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรการปฏิบัติการร่วมรุ่นที่ สิบเอ็ด และหลักสูตรนายทหารประทวนอาวุโส กองบัญชาการกองทัพไทยรุ่นที่ ยี่สิบ รวมทั้งสิ้น สองร้อยสิบเก้า นาย การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะได้รับความสนับสนุนวิทยากรจากศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานนำโดยนายกองเอกธารณาคชเสนีและนายหมวดโทน้ำเพชรคชเสนีสัตยารักษ์ร่วมบรรยายในหัวข้อสำคัญอาทิหลักการดำรงอยู่ของชาติไทยพระราชกรณียกิจของบูรพกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีรวมไปถึงพระราชประวัติและพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อให้กำลังพลตระหนักถึงคุณค่าของสถาบันหลักและสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของชาติอย่างยั่งยืนต่อไป